คืนที่ฉันพาแม่ที่ป่วยกลับบ้าน ฉันคิดว่าจะได้พักสักที แต่ทันทีที่เดินถึงประตู แม่สามีกลับขวางเอาไว้พร้อมประโยคที่ทำให้ฉันชะงัก อย่าเข้าบ้านฉันโรคแบบนี้มันซวย และในวินาทีนั้นเอง เสียงบางอย่างดังลั่นจากในบ้าน เหมือนมีใครหรืออะไรกำลังรอให้เราเปิดประตูเข้าไป ฉันไม่รู้เลยว่าคืนนั้น ไม่ได้มีแค่แม่ของฉันที่อ่อนแรง แต่มีบางอย่างในบ้าน ที่กำลังเลือกเหยื่อทีละคน ฉันพาแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งกลับมาบ้าน อากาศยามเย็นๆลงจนผิวฉันสั่น ลมหายใจแม่เบาและสั้น ฉันประคองแขนแม่ไว้แน่น เสียงรองเท้ากระทบพื้นหน้าบ้านดังแผ่ว ฉันมองขึ้นไป แม่สามียืนอยู่ตรงประตู ดวงตาแข็งและว่างเปล่า เธอกางแขนขวางเอาไว้ ลมหายใจเธอแรงขึ้นทุกขณะ สายลมพัดกลิ่นดินแห้งผ่านหน้า ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบอย่างแรง แม่พิงไหล่ฉันเบา ตัวแม่ร้อนเหมือนไฟเพราะพิษไข้ ฉันก้าวเข้าไปใกล้ประตู แต่แม่สามีขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม เธอจ้องหน้าฉันไม่กระพริบ ริมฝีปากเม้มแน่น แล้วเสียงเธอก็ดังขึ้น ชัดเจนจนฉันแทบหยุดหายใจ อย่าเข้าบ้านฉันโรคแบบนี้มันซวย คำพูดเหมือนมีดคมกรีดกลางอกฉัน บ้านทั้งหลังเงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวใจฉันเต้นหนักจนหูอื้อ กลิ่นยาผสมเหงื่อของแม่ลอยขึ้นแต่จมูก ฉันกอดแม่แน่นขึ้น ขาของฉันสั่น อากาศรอบตัวเย็นลงและหนักเหมือนกำแพงหนา แววตาแม่สามีไม่เปลี่ยน ความเย็นชาแผ่จากตัวเธอราวกับลมหนาว ฉันพยายามยืนให้มั่น แต่ฝ่ามือเริ่มชื้นด้วยเหงื่อ แม่กระซิบแผ่วๆเรียกชื่อฉัน น้ำเสียงอ่อนแรงจนเหมือนลมหายใจสุดท้าย ฉันรีบประคองเธอ หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บไปทั้งอก แม่สามีก้าวเข้ามาอีกก้าว เงาของเธอทาบลงบนตัวฉันและแม่ กลิ่นน้ำหอมแรงของเธอปะทะจมูก ฉันเผลอกลืนน้ำลายเพราะความเครียด เธอยกมือขึ้นชี้ สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ลึกลงไปเหมือนมีบางอย่างมืดกว่านั้น ฉันรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น ฉันสูดลมหายใจลึก ประตูบ้านยังปิดสนิท อากาศหนักจนฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบชะงักนิ่ง แม่สามียังมองฉัน แววตาแข็งขึ้นอีก และในเสี้ยววินาทีนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลังประตูบ้าน เสียงนั้นเหมือนของบางอย่างล้มกระแทกพื้น ดังหนักและก้องไปทั่วตัวบ้าน ฉันสะดุ้งจนหัวใจแทบหลุด แม่สามีหันขวับไปมองประตู ประตูไม้สั่นเล็กน้อย เหมือนมีคนอยู่ข้างในกำลังขยับ ฉันรู้สึกขนลุกตั้งแต่ต้นคอถึงปลายเท้า อากาศเย็นลงอย่างฉับพลันจนแม่เริ่มตัวสั่น แม่สามีขยับถอยหลังหนึ่งก้าว ใบหน้าซีดลงเห็นได้ชัด เธอหันมามองฉันอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความลังเล ฉันจับไหล่แม่แน่นขึ้น แม่หายใจแรงและสั้น ฉันรู้ว่าแม่ต้องการเข้าไปพักโดยเร็ว แต่ประตูตรงหน้านั้นกลับทำให้ฉันรู้สึกแปลก เสียงขูดเบาๆดังขึ้นจากด้านใน เหมือนเล็บหรือของแข็งลากไปบนพื้นไม้ แม่สามีเบิกตากว้าง เธอขยับริมฝีปากเหมือนจะพูดอะไร แต่ไม่มีเสียงออกมา ฉันมองหน้าเธอ และนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นเธอมีสีหน้าแบบนั้น เหมือนความโกรธทั้งหมดถูกกลืนหาย เหลือแค่ความกลัวที่เปลือยเปล่า เสียงขูดดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้ประตูมากกว่าเดิม แม่พิงไหล่ฉันจนตัวฉันเอน มือแม่สั่นจนฉันต้องจับไว้ให้มั่น ฉันสูดลมหายใจแล้วผลักประตูเบาๆ ไม้สั่นไหวเหมือนมีแรงดันจากด้านใน ความเย็นปะทะหน้าเหมือนเปิดตู้แช่แข็ง กลิ่นอับชื้นพุ่งออกมาแต่จมูก ห้องโถงด้านในมืดเกินกว่าที่ควร ทั้งที่ฉันจำได้ว่ามีไฟเปิดทิ้งไว้ ฉันเพ่งมองไปข้างใน ภาพข้าวของในบ้านกระจัดกระจาย เหมือนมีคนค้นหาอะไรบางอย่างอย่างรีบร้อน แม่สามีเดินมาหยุดหลังฉัน ลมหายใจของเธอเบาและสั้นเหมือนของคนที่เพิ่งวิ่งหนีอะไรมา เธอเอ่ยเสียงแผ่ว ของสิ่งนั้นมันยังอยู่ในบ้านหรือไม่ ฉันขมวดคิ้ว หัวใจเต้นหนัก คำพูดเธอไม่ชัดเจน แต่ความกลัวในน้ำเสียงชัดจนทำให้ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัย แม่กระซิบถามฉันว่าเกิดอะไรขึ้น น้ำเสียงแม่อ่อนแรงจนฉันใจหาย ฉันบีบมือแม่เบาๆให้เธอรู้ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ แล้วฉันก็ก้าวเข้าไปทีละนิด พื้นไม้เย็นจนรู้สึกผ่านรองเท้า เสียงลมแทรกเข้ามาตามช่องหน้าต่าง ม่านปลิวไหวเหมือนมีคนจับ แต่ในห้องไม่มีใครสักคน ฉันเดินลึกเข้าไปอีก เงาของเฟอร์นิเจอร์ทอดยาวผิดปกติ เหมือนถูกยืดออกโดยแสงที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน ฉันรู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่จับจ้อง แล้วเสียงจากหลังบ้านก็ดังขึ้น เสียงหนัก เสียงลาก เสียงที่ไม่ใช่เสียงของคน แม่สามีรีบถอยหลัง เธอหอบหายใจเร็วขึ้น มือของเธอเริ่มสั่นและกำชายเสื้อแน่น ดวงตาแดงเหมือนคนไม่ได้นอนหลายคืน ฉันหันกลับไปมองเธอ และเธอพูดออกมาช้าๆ เสียงสั่นจนแทบจับคำไม่ได้ ฉันไม่อยากให้เธอพาแม่เข้ามา เพราะฉันรู้ว่า มันไม่ชอบคนอ่อนแอ คำพูดนั้นทำให้ฉันเย็นวาบไปทั้งตัว ขนทั้งตัวลุกชัน ฉันหันกลับไปทางเสียงอีกครั้ง แล้วบางอย่างที่อยู่ในความมืด เริ่มขยับเข้ามาใกล้ทีละนิด ใกล้จนฉันเริ่มได้ยินเสียงลมหายใจของมัน ช้า หนัก และไม่เหมือนมนุษย์ ฉันจับแม่แน่นขึ้น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกออกจากอก และรู้โดยสัญชาตญาณว่า สิ่งที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ไม่ได้ต้องการให้ใครออกมาอีกเลย เสียงลมหายใจนั้นดังชัดขึ้น ชัดจนเหมือนมันอยู่ห่างจากฉันเพียงไม่กี่ก้าว อากาศรอบตัวหนักอึ้งจนฉันรู้สึกเจ็บหน้าอก แม่เกาะแขนฉันแน่น ฉันได้ยินเสียงแม่หายใจหอบเพราะความอ่อนแรง ฉันมองลึกเข้าไปในเงามืด พื้นไม้ยุบลงทีละจุด เหมือนมีบางอย่างหนักมากกำลังก้าวเข้ามา ทุกครั้งที่พื้นยุบลง ฝุ่นก็ลอยขึ้นช้าๆเหมือนมีแรงลมจากสิ่งไม่เห็นตัว แม่สามีถอยห่างจนหลังชนผนัง ใบหน้าของเธอซีดกว่าเดิม ดวงตาเบิกกว้างเหมือนกำลังเห็นอะไรที่ฉันยังไม่เห็น เธอสั่นจนริมฝีปากกระตุก เหมือนกำลังกลืนความกลัวที่ปิดบังมานาน เธอพูดออกมาด้วยเสียงที่แทบไม่เหลือพลัง อย่าให้มันเห็นแม่ของเธอ มันถูกกลิ่นความอ่อนแรงดึงดูด ฉันขยับตัวปกป้องแม่ หัวใจเต้นแรงจนเสียงในหูสั่น ลมหายใจฉันติดขัดเหมือนกลืนก้อนแข็ง ความกลัวเริ่มก่อตัวสูงขึ้นจนเหมือนทะลักออกมาจากอก เงามืดข้างหน้าเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่าง ไม่ใช่รูปร่างของคน ไม่ใช่สัตว์ที่ฉันรู้จัก มันสูง ผอม และยืดยาวราวกับเงาของต้นไม้ที่โดนบิดผิดรูป แขนของมันแตะพื้น เล็บยาวขูดไปกับไม้ เสียงนั้นทำให้ฉันขนลุกจนถึงกระดูกสันหลัง และทุกครั้งที่มันขยับ อากาศรอบตัวก็สั่นไหวเหมือนคลื่นน้ำ แม่พยายามกลั้นเสียงไอ แต่ไอออกมาจนตัวงอ เสียงไอของแม่ดังสะท้อนในบ้าน ดังก้องจนเงามืดนั้นหยุดนิ่งในทันที เหมือนมันได้ยินทุกอย่าง และกำลังฟัง ฉันจับตัวแม่ไว้ พยายามประคองเธอไม่ให้ล้ม มือของแม่เย็นจนฉันตกใจ เหมือนพลังในร่างของเธอกำลังไหลออกไป เงามืดเริ่มขยับอีกครั้ง คราวนี้เร็วกว่าเดิม ใกล้เข้ามาจนฉันได้กลิ่นบางอย่างจากมัน กลิ่นดินเปียก กลิ่นไม้ผุ กลิ่นเย็นเหมือนห้องที่ไม่เห็นแสงมานานหลายปี แม่สามีร้องออกมาสั้นๆ เสียงสั่นจนเหมือนเสียงเด็ก มันรู้แล้วว่าแม่ของเธออ่อนแรงที่สุดในบ้านนี้ ฉันหันกลับไป เงามืดหยุดอยู่ในจุดที่ห่างจากฉันเพียงแค่2 ก้าว เหมือนมันกำลังมองแม่ของฉัน แม้ว่ามันจะไม่มีดวงตาให้เห็น ฉันพยายามถอยหลัง แต่ขาชนกันจนเกือบล้ม แม่เกาะแขนฉันแน่น น้ำหนักของแม่เริ่มเปลี่ยน เหมือนร่างเธอเบาขึ้น หรือไม่เหมือนเธอกำลังสูญเสียตัวตนไปทีละนิด แม่สามีตะโกนเข้ามา น้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น อย่าให้มันแตะต้องแม่ของเธอ เพราะถ้ามันได้แตะ มันจะไม่หยุดแค่แม่ของเธอ ฉันสูดลมหายใจ พยายามพาแม่ถอยออกไป แต่เงามืดขยับเร็วกว่าที่ฉันคาด มันเลื้อยเข้ามาเหมือนเงาควัน แขนยาวของมันเหยียดออกมาช้าๆ ใกล้จนฉันรู้สึกถึงความเย็นที่ปลายนิ้วของมัน แม่สามีตะโกนสุดเสียง เสียงเธอดังและแตกพร่า มันเลือกคนที่ใกล้ตายที่สุด และตอนนี้ มันเลือกแล้ว ฉันหันขวับไปมองแม่ แม่จ้องไปในความมืด ดวงตาแม่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว และในขณะเดียวกัน เงามืดนั้นก็ขยับเข้ามาอีกก้าว แสงเล็กๆจากหน้าต่างสะท้อนลงบนบางส่วนของมัน เผยให้เห็นพื้นผิวบางอย่าง คล้ายผิวคนแต่ซีดจนเกือบโปร่ง ขยับเป็นริ้วเหมือนผ้าขาด ฉันอุ้มแม่แน่น ขาของฉันเริ่มก้าวหนี แต่เสียงเล็บของมันขูดกับพื้นดังลั่น ดังจนเหมือนบ้านทั้งหลังสั่น ดังจนฉันรู้ว่า สิ่งนั้นกำลังจะถึงตัวเราในวินาทีต่อไป เสียงขูดของเล็บนั้นดังขึ้นอีก คราวนี้กระแทกพื้นไม้แรงจนเหมือนมันตั้งใจ ฉันหยุดกระทันหันเพราะหัวใจเต้นถี่เกินควบคุม แม่ในอ้อมแขนตัวสั่นแรง ลมหายใจแม่เบาจนเหมือนกำลังจะหายไป ฉันรู้สึกถึงความเย็นที่ลอยเข้ามาจากด้านหลัง เย็นจนผิวแข็งราวกับน้ำแข็งแตะ เหมือนบางอย่างกำลังเลื่อนเข้าใกล้ทีละนิ้ว ทีละลมหายใจ และฉันไม่กล้าหันกลับไปมอง แม่สามียืนชิดผนัง มือเธอยกขึ้นสั่นหน้าซีดจนไร้สีเลือด เหมือนคนที่ผ่านเรื่องแบบนี้มาก่อน น้ำเสียงเธอแทบขาดห่วง มันสัมผัสคนอ่อนแรง มันดึงสิ่งที่คนเหล่านั้นเหลืออยู่ เหมือนดูดลมหายใจจนหมดร่าง คำอธิบายของเธอทำให้ฉันขนลุกจนหัวใจแทบหยุด ฉันพยุงแม่และพยายามก้าวถอยหลัง แต่ปลายเท้าสะดุดของบางอย่าง เสียงแผ่นไม้ใต้เท้าดังเอียดเหมือนเตือนให้เรารู้ ว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ในเงามืดที่ทาบลงบนพื้น ฉันเห็นเงาอีกเส้นหนึ่งยืดตามเรา เงานั้นยาวผิดธรรมชาติ ยาวจนเหมือนมันไม่มีจุดสิ้นสุด และรูปทรงของมันบิดเบี้ยวเหมือนกำลังกระตุก ฉันเบือนสายตาขึ้น และเห็นแขนยาวๆของสิ่งนั้น เหยียดเข้ามาในแสงสลัว ผิวของมันเหมือนแผ่นหนังเก่า บางจนแทบเห็นเส้นอะไรบางอย่างไหลอยู่ข้างใน มันขยับหัวช้าๆ แม้ไม่มีใบหน้า แต่ฉันรู้สึกได้อย่างประหลาดว่ามันกำลังมองตรงมา มองมาที่ฉัน มองที่แม่ของฉัน แม่ถอนหายใจแรงครั้งหนึ่ง แล้วร่างเธอก็อ่อนแรงลงในแขนฉัน ฉันตกใจจนเกือบทำแม่หลุดจากการประคอง หัวใจฉันเต้นดังกว่าที่เคย เหมือนจะดังแข่งกับเสียงของสิ่งนั้นที่กำลังเลื้อยเข้ามา แม่สามีตะโกนอีกครั้ง เสียงเธอสั่นจนเหมือนร้องไห้ ถ้าแม่ของเธอหมดแรงมากกว่านี้ มันจะเข้ามาแทนที่เธอ มันจะเอาร่างนั้นไปอยู่ มันจะอาศัยในร่างคนที่ใกล้ดับที่สุด ฉันไม่รู้ว่าเธอหมายถึงอะไร แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าชัดเจนเกินพอ เงามืดนั้นขยับแรงขึ้น เหมือนมันได้กลิ่นความอ่อนแรงของแม่ เหมือนมันกำลังดีใจ แขนของมันยื่นออกมาจนปลายเล็บยาวเฉียดไหล่ฉัน ฉันรู้สึกถึงความเย็นที่แทงเข้าผิว เย็นเหมือนน้ำแข็งฝังลงในเลือด แม่ในอ้อมแขนขยับเล็กน้อย เหมือนกำลังจะหลุดออกจากสติ ฉันกัดฟันยกแม่ขึ้นอีกครั้ง พยายามจะวิ่งออกไปจากบ้าน แต่ทันทีที่ฉันหมุนตัว ประตูบ้านที่เปิดอยู่ ปิดลงด้วยแรงบางอย่าง เสียงปิดประตูดังจนพื้นสั่น ฉันสะดุ้งจนขาแทบทรุด ประตูที่ควรเป็นทางรอด ตอนนี้กลายเป็นกำแพงกักขัง ไม่มีช่องให้วิ่งออก ไม่มีแม้แต่เสียงลมลอดเข้ามา แม่สามีร้องเสียงหลง เธอผงะถอยหลังจนสะดุดขาโต๊ะ ร่างเธอเกือบล้ม น้ำตาไหลอาบแก้ม มันปิดประตูแล้ว มันไม่ให้ใครออก มันเลือกแม่ของเธอแล้ว เงามืดนั้นเคลื่อนเข้ามาชิดจนแสงสุดท้ายจากหน้าต่างถูกกลืน บ้านทั้งหลังดับมืด มืดจนฉันแทบมองไม่เห็นตัวเอง แต่ฉันได้ยินเสียง เสียงลมหายใจของมัน หนา ถี่ เหมือนมันกำลังจะเอื้อมมาถึงแม่ในอ้อมแขนฉัน ฉันตัดสินใจพุ่งไปข้างหน้า พยายามมองหาทางออกในความมืด แต่ทันใดนั้นเอง บางสิ่งเย็นเฉียบแตะต้นคอฉัน แรงกดนั้นหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีมือใหญ่กำลังบีบ บีบจนเส้นเลือดเต้นแรงขึ้นมาใต้ผิว แม่ครางเบาๆ เสียงนั้นเหมือนเสียงสุดท้ายก่อนจะหมดสติ และในวินาทีที่ฉันคิดว่าจะล้มลง ฉันได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นจากความมืดหลังบ้าน เสียงที่ทำให้ฉันยืนนิ่ง เสียงที่ทำให้เงามืดนั้นหยุดขยับ เสียงนั้นเป็นเสียงของคนอีกคนหนึ่ง เสียงเรียกชื่อฉัน แผ่วเบา แต่มาจากที่ที่ไม่มีใครอยู่ได้เลยในเวลานั้น เสียงเรียกชื่อฉันดังขึ้นอีกครั้ง ชัดขึ้น อ่อนโยนขึ้น เหมือนเสียงที่ฉันได้ยินมาตั้งแต่เด็ก ฉันรู้ทันทีว่าเป็นเสียงของพ่อ พ่อที่จากไปนานหลายปี พ่อที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้ยินอีก เงามืดตรงหน้าเหมือนสะดุ้ง ร่างของมันหยุดนิ่ง แขนยาวที่กำลังจะคว้าแม่ของฉัน ค่อยๆขยับถอย เหมือนมันรู้ว่ามีใครบางคนที่มันไม่กล้าเผชิญหน้า ลมเย็นพัดผ่านหลังคอฉัน คราวนี้ไม่ใช่ความเย็นน่ากลัวเหมือนก่อน แต่เป็นความเย็นอ่อนๆ อบอุ่นประหลาด เหมือนอ้อมแขนของใครบางคนที่ฉันคุ้นเคย แม่ในอ้อมแขนฉันขยับเล็กน้อย ลมหายใจเริ่มสม่ำเสมอขึ้น สีหน้าที่ซีดลงกลับดูผ่อนคลาย เหมือนคนที่เพิ่งหลุดพ้นจากฝันร้าย เงามืดถอยเรื่อยๆ ถอยจนกลายเป็นเพียงขีดเงาดำ แล้วเลื่อนไปตามพื้นเหมือนเงาที่ถูกดึงกลับไปในที่ที่มันมา เสียงเล็บที่ขูดพื้นเงียบลงเรื่อยๆ จนหายไป ทันทีที่เงานั้นจางหาย ไฟในบ้านกระพริบหนึ่งครั้ง แล้วกลับสว่างตามปกติ ประตูบ้านที่ปิดสนิทเองก็เปิดออกช้าๆ เหมือนบ้านทั้งหลังเพิ่งตื่นจากความฝันอันยาวนาน แม่สามียืนตัวสั่น น้ำตายังไหล แต่สีหน้าเธอไม่ใช่ความโกรธหรือรังเกียจอีก เป็นความโล่งใจ และบางอย่างคล้ายการยอมรับ เธอเดินเข้ามาช้าๆ มือเย็นสั่นแตะไหล่ฉันเบาๆ ฉันขอโทษ ฉันควรบอกเรื่องทั้งหมดตั้งแต่แรก ฉันกลัว ฉันไม่รู้ว่าจะปกป้องบ้านนี้อย่างไร และไม่อยากให้ใครต้องเผชิญกับมันอีก ฉันไม่ได้ตอบ มีแค่เสียงแม่ที่หายใจเบาขึ้นอย่างปลอดภัย ฉันพาแม่ออกไปนั่งรับลมหน้าบ้าน ลมอุ่นปลายคืนพัดผ่าน ช่วยลบความเย็นน่ากลัวในบ้านออกไปทีละนิด ฉันแหงนหน้ามองฟ้า มองแสงดาวเลือนๆ แล้วกระซิบเบาๆ ขอบคุณใครบางคนที่ฉันรู้ว่าอยู่ใกล้เรามาตลอด หลังจากคืนนี้ ฉันรู้ว่าเงามืดนั้นจะไม่กลับมาอีก เพราะมันเจอสิ่งที่มันไม่อาจเอาชนะได้ ความรักของคนในบ้าน และสิ่งที่คอยปกป้องเรา แม้จากโลกที่เราไม่อาจมองเห็น ฉันกอดแม่ไว้ในอ้อมแขน และในที่สุด บ้านหลังนี้ก็กลับมาเป็นบ้านของเราอีกครั้ง